โอเคค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้นะคะเราจะมารีวิวของที่เราซื้อมานะคะ แต่ของ เรามาเริ่มดูกันเลยดีกว่า แต่ของบางชิ้นเนี่ยนะคะ ชิ้นอย่างชิ้นนี้เนี่ย เราซื้อมาแค่สองชิ้นนะ อันเนี้ยชิ้นนี้เราซื้อมาตั้งแต่วันอังคารนะ วันนี้เป็นวันพุธ ถ้าคลิปนี้ลงไปใน YouTube นะคะ เราน่าจะประเราน่าเราว่า น่าจะประมาณ พรุ่งนี้ก็คือวันพฤหัสนั่นแหละค่ะ วันที่ยี่สิบเนาะเราว่าน่าจะลงวันที่ มันน่าจะลงให้วันที่ยี่สิบนะ แต่วันนี้เป็นวันที่สิบเก้านะคะ หรือไม่แน่จะลงวันที่สิบเก้านั่นแหละ โอเคเดี๋ยวมาดูของที่เราซื้อมากันเลย ชิ้นแรกนะคะก็จะเป็น เซตเอ่ม แบบ เป็นเซตเพื่อพวกนี้เลยนะ เราบอกไม่ถูกว่า มันเป็นเซตอะไรแบบเนี้ย มันเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้เราแกะไปแล้วนะ คือเรา แกะตั้งแต่วันที่เราได้มาเลยนะ ก็ต้องขอโทษด้วย คือเราไม่คิดว่าจะมารีวิวแบบนี้นะคะ เราอย่างแรกจะเป็นเตาแบบ เป็นเตาเผาอะ หรือเปล่าเขาเรียกว่าอะไร เตาผิงเหรอ นี่เขาเรียกว่าอะไร เดี๋ยวเราขอไปถามแม่ก่อนแล้วกัน โอเคนะคะ เราไปถามแม่มาแล้วแม่บอกเตาผิงนะ เออเราก็ไม่แน่ใจอะถ้าใครรู้คอมเมนต์ด้วยนะว่าอันนี้มันเรียกว่าอะไร นี่นะ ต่อไปนะคะจะเป็นชิงช้า ชิงช้านี้แกว่งไปไม่ได้นะคะแกว่งไปแกว่งมาไม่ได้ นี่จะเป็นเหมือนเก้าอี้หรือโต๊ะเนี่ยแหละค่ะ ใครรู้ต้องคอมเมนต์ด้วยนะ นี่เป็นเครื่องซักผ้านะ ใครรู้ว่ามันตั้งทางไหนก็คอมเมนต์ด้วย คือเราไม่รู้ว่าจะตั้งทางไหนอะ แต่เราบอกว่าตั้งแบบไหนนะเพื่อนๆอาจจะงงนะคะ อันนี้ก็เป็นตู้เย็นนะเปิดไม่ได้เนาะจะเป็นทีวีนะคะ เดี๋ยวเรามาแกะกันเลย คลิปนี้อาจจะนานหน่อยนะคะ คือเราไม่มั่นใจว่ามันจะนานหรือเปล่า ชิ้นแรกค่ะ ทีวีค่ะ อุ้ยโล ทีวีแบบนี้นะคะ ชิ้นต่อไป โอ้ย นะคะจะเป็นตู้เย็นนะคะ จริงๆสีมันสดกว่านี้เป็นสีเข้มเลยนะ แต่ว่าในกล้องอาจจะมองเป็นสีอ่อนนะคะ ตู้เย็นเราไม่รู้จะตั้งทางนี้หรือทางนี้ใครรู้ก็คอมเมนต์ด้วย แต่เราน่าจะตั้งทางนี้มั้งเราก็ไม่รู้อะ แล้วชิ้นต่อไปก็คือเก้าอี้หรือโต๊ะนั่นเองนะคะ ชิ้นต่อไปจะเป็น โอ้ย เป็น เดี๋ยวขอไปแกะก่อนนะ เดี๋ยวมาดูกัน โอเคนะคะ ก็จะเป็นชิงช้าแบบนี้เลยนะ แกว่งไปแกว่งมาไม่ได้ แล้วก็จะเป็นเต้าผิงค่ะ ถ้าเรียกผิดก็ต้องขอโทษด้วยนะ คือเราไม่รู้อ่ะเพื่อนๆ เป็นของพวกนี้นะคะ ชิ้นนี้ซื้อมา ยี่สิบบาทนะคะ ก็แพงอยู่นะ บางคนอาจจะคิดว่ามันไม่แพงนะคะ สำหรับเรามันแพงเนาะ เราแบบยังไม่โตนะ เรายังเป็นเด็กเลยอายุ เอิ่มเก้าจะสิบขวบนะ อืม ประมาณเดือนเมษา ไม่ใช่เมษาพฤษภานะ วันที่สิบหกเราก็เปิดเรียนแล้วนะ เปิดขึ้นป สี่นะคะ จากอายุเก้าขวบ อันนี้ก็เป็นของพวกนี้นะคะ ราคายี่สิบบาทเนาะ เดี๋ยวไปดูอันต่อไปกันเลย ชิ้นต่อไปนะคะ จะเป็นซาลาเปาเนาะ เป็นสกุชี่นะ จริงๆ อันนี้เราซื้อมายี่สิบบาทเนาะ แต่ว่าเราไม่ค่อยชอบ แต่เราก็ชอบเพราะว่ามันเหลือแค่ชิ้นเดียว แล้วอย่างมันน่ารักแค่นี้นะคะ แต่ความสโลว์ไม่เอาเลย แล้วก็มีมังคุดด้วยนะ แต่เราไม่เอา มันสโลว์ด้วย แต่เราไม่เอานะคะ นี่นะ อันนี้เราซื้อมาวันนี้เป็นวัน วันอะไรนะ วันพุธที่สิบเก้านะ แล้วขอไม่แกะจากแพ็กเกจเราจะบีบเบาๆนะ ถ้าบีบเบาๆจะเป็นแบบนี้นะคะ มันจะไม่สโลว์ถ้าบีบโอ๊ยมันต้องใช้แรงบีบนะคะเพื่อนๆตัวนี้แข็งมาก แต่มันไม่ได้แข็งโป๊กถึงกับบีบไม่ได้นะคะ มันแข็งอะ แข็งแบบเนี้ย เวลาบีบต้องใช้แรง อันนี้สโลว์นิดเดียวนะ เป็นสกูชี่ซาลาเปานะ ไม่มีตำหนิเลย โอเคนะ มาซื้อมา ยี่สิบบาทนะคะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนกับพวกของพวกนี้ วันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะ เพื่อที่เราจะได้เป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปเรื่อยๆนะคะ วันนี้ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย